ไปเอามาปนให้อายกินน้ำรักคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปีแน่
ตัดเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดสเวตเตอร์ฮูดให้ก่อนเลย สเวตเตอร์ฮูดนกแก้วนะคะ เบอร์1ปกติ 3,800 นะคะ จัดโปร 3,500 บาท ลูกรีวิว ส่งฟรีเหมือนเดิม
อยู่ฝากผู้ไปเอามาปนให้อายกินน้ำรักคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอย
มาจ้า 3,500 บาทนะคะ เบอร์1นะคะ ผ้าใหม่สีสด ซิปสวมรวมกันเหมือนเดิม ชายหญิงใส่ได้นะคะ ใครจะรับสั่งได้เลยนะคะ 45 กิโลประมาณ 80-100 ตัวนะคะ อุ้ย เอาไปเลย H&M ค่ะ มีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะ ตัวนี้เป็น H&M ผ้าสะอาดนะคะ ผ้าใหม่นะคะ เบอร์1ตัวนี้อะไร Quicksilver พี่เจน มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบค่ะ ไม่รับเร็วจัง Under คุณลูกค้า คุณธนิดาขึ้นก่อนนะ พี่รัตนา คุณธนิดาขึ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวกดไลค์นะ อุ๊ย ลูกค้ารับมาหลายคนเลย ลูกค้า อ้าว มีคอกลมติดมาตัวหนึ่ง ลูกค้า <laughs> ใครไม่ทันรีวิวรับกระสอบใหม่ได้นะ คือตอนนี้เราจัดโปรให้แล้วนะคะ 3,500 บาทคุ้มมากเลยนะคะ จาก 3,800 พี่รัตนาไม่ทัน พี่กรณิกาไม่ทัน แชมเปี้ยน เอากระสอบใหม่ได้เลยนะ จัดให้แล้ว 3,500 ค่ะ
รัสเซล
รัสเซลค่ะ พี่ของพี่ถ้าเป็นเครื่องพี่รัตนา พี่รัตนาจะขึ้นก่อนค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องที่ร้านนะคะ คุณธนิดาจะขึ้นก่อน ตัวนี้มอนสเตอร์ค่ะ
เตอร์ ต่อเลยไฟ
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งนะนี่ไงพี่รัตนาเห็นไหมคะ พี่ธนิดาขึ้นก่อนพี่รัตนาที่2พี่กรณิกาคนที่3นะคะ เอากระสอบใหม่ก็ได้คุณพี่เอาไปลุ้นเองได้ค่ะตอนนี้เราจัดโปรให้แล้ว แชมเปี้ยนนะคะ ปกติซื้อได้ที่ 3,800 นะคะตอนนี้ให้แค่ 3,500 แล้วใครซื้อ2ลูกลดให้เพิ่มอีก นะคะ รีบ็อกค่ะเอ้าอันนี้ติดบนคอกลมมาเอามันออกไปดิอะไรเดี๋ยวมันเหยียบมันนะ
การเหรอ
ไนกี้ค่ะมีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบเอาไปลุ้นกันได้เลยนะคะ
ถึงไม่ยอมด้วย
ใครจะสั่งรีบสั่งเลยตอนนี้จัดโปรให้แล้วนะคะแล้วก็พร้อมส่งนะคะเดี๋ยวจัดส่งให้ได้เลยค่ะ <laughs>
อะไรอีก
พี่กลัวไม่สวยไม่เห็นงานคุณพี่รีวาย คือว่าของน่ะ ตั้งแต่ขายสเวตเตอร์ฮูดมานะคะป้ายนกแก้วน่าจะกี่พันลูกแล้ววะเราอะ
โอ้เยอะ
<laughs> หลายพันลูกแล้วคุณพี่ขายหมดไปหลายพันลูกแล้วนะคะไม่ต้องกลัวเลยถ้าอะไรที่เราบอกว่าเบอร์หนึ่งนะคะคือมันได้อยู่แล้วพี่ วิสกี้
ป้ายเท่
นะคะเพราะว่า under งานกระสอบอะ ที่ร้านก็ไม่เห็นก่อนลูกค้าอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นกระสอบนำเข้ามาไม่ผ่านการคัดเนาะเราก็หยิบมารีวิวทุกวันก็หยิบมาเลยไม่มีการเห็นก่อนลูกค้านะคะลูกค้าสามารถ เอาไปลุ้นเองได้เลยรัสเซล ได้เลยพี่รัตนาพี่รัตนารับ2ลูกเดี๋ยวส่งฟรีให้เลยเดี๋ยวส่งฟรีให้พี่รัตนาเลย รัสเซลอีกแล้วค่ะ อุ้ยนึกว่ามัสแตง <laughs> รูปม้า ใครจะรับทัก inbox สั่งได้เลยเดี๋ยวจัดให้เลยนะคะ ส่งให้เลยวันนี้ อะไร ขอฉัน ใครจะสั่งสเวตเตอร์นะคะโกดังเราสต็อกให้เยอะมากนะคะ สั่งกันเข้ามาได้เลย งานป้ายนกแก้วนะคะตอน ปกติขายอยู่ 3,800 ใช่ไหมขายดีมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้คือมันเริ่มแบบว่าจะหมด หน้าหนาวแล้วแหละ ไนกี้ค่ะ อุ้ยสวยมากเลยนะกิ๊ตัวนี้แต่ต่างจังหวัดบางที่ยังหนาวอยู่นะคะใครที่ยังคิดว่าตัวเองเอาไปแล้วขายได้อุ้ยสวยมากเลยตัวนี้ สั่งได้เลยนะคะ
ต้องหนาวใส่กันแดดก็ได้
ใช่ใส่แบบแฟชั่นเท่ๆใส่ไปเดินห้างนะคะใส่กันแดดกันลม ใส่เดินทางเนาะขึ้นรถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ อุ้ย The North Face ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ เอาไนกี้ค่ะเห็นไหมมีแบรนด์ให้ลุ้นคุณพี่บางกระสอบก็ปังเปรี้ยงปังโอ้โห น้ำหูน้ำตาไหลก็มีนะคะลุ้นเอาเด้ออันนี้ก็สวยนะคะ เนี่ย มีสกงมีสกรีนมีตัวหนังสือปักก็ไปแยกทำราคาได้นะคะ งานนี้ให้ราคา 3,500 นะคะแต่ถ้าใครอยากได้งานถูกใครงบน้อย จัดราคา 2,500 ก็ได้นะคะยังมีอยู่นะ 2,500 ป้ายฟ้าก็ยังมีอยู่นะคะ ป้ายฟ้า 2,500 เหลือ2ลูกสุดท้ายใครจะเอาทักแชทมาได้เลยนะคะ ป้ายฟ้างานสะอาด ใครอยากได้งานแบบนี้ราคา 2,500 เหลือ2ลูกทักแชทมาได้เลย อยากได้ราคาไหนซื้อราคาไหนไหวนะคะสั่งราคานั้นได้เลยพร้อมส่งเลยค่ะทุกรายการนะคะวันนี้ กับรอยยิ้ม มีอะไรอีกนะที่เราไม่ได้รีวิวเลยช่วงนี้ จะเอามารีวิวสักนิดสักหน่อยสิ อันเดอร์อีกแล้วจ้า อะไร อะไรวะ <laughs> พิงค์ค่ะ นี่กำลังมองหาของมารีวิวลง <laughs> ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า มีทุกไซส์นะคะกระสอบหนึ่งมันจะคะมาเลยนะคะไซส์เล็กไซส์ใหญ่แล้วแต่กระสอบไหนเยอะไหนกระสอบไหนน้อยนะคะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะมีทั้งแบบซิปและสวมหัวรวมกันเลยนะคะ
ตัว
นี่ตัวนี้สกินทั้งตัว
อะไรไปตีทำไม
อะไร อะไร
โดแก้เลยค่ะ
ฮะ อุ้ยนาซาสวยจังเลยอู้ดูสีสดมาค่ะ
แบรนด์นะนาซานี่แบรนด์นะ
เออนาซาสวยแล้วเป็นคอปด้วย
H&M เด้
ตัวไหนสวยๆลายสวยๆมีแบรนด์ก็ขายได้แพงหน่อยนะพี่นะ รัดเซลค่ะ
เดี๋ยววันนี้
อ๋อเป็น H&M
เอ อเป็นแบรนด์นะ
แต่ทำนาซาใช่ไหม
ไปเลยผ้าดีนะ
มาไม่ทันมาเอากระสอบใหม่ไปเลยคุณน้องค่ะ ขายหมดหรือยังรีบเลยนะ มีนี้ติดมาอีกตัวหนึ่งจ้า อะ อะไรวะ
เลยหัวเราะนาซา
<laughs> มีเยอะค่ะมีเยอะสามารถสั่งได้เลย ไนกี้ค่ะ เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าสเวตเตอร์ฮูดโกดังสาย2นะคะ สวยทุกป้าย ยังเลยคุณน้อง อุ๊ยอะไรอ่ะ
เนี่ย
โอ
ก็เนี่ย
้ ของน่าจะมาวันไหนไม่แน่ใจนะไอ้ล็อตไอ้100 กว่าลูกอะ แบรนด์พิงค์จ้า ใครชอบสไตล์นี้อยากขายแนวนี้รีบสั่งเลยนะจ๊ะโปรให้แล้วเฮอร์ชี่ช็อกโกแลตเฮอร์ชี่นี่แบบเจอเยอะมากเลยเนาะ
ใช้ได้นะแบรนด์เยอะ
เฮ้ยกระสอบนี้ under เยอะอะ under หลายตัวแล้วเนาะเนี่ย under อีกแล้วนะคะเอาไปลุ้นกันได้เลยพี่ๆใครอยากลุ้นนะคะ ใครอยากขายอยากลองขายสั่งได้มีสต็อกนะคะ สั่งเยอะลดอีกซื้อเยอะลดให้อีกใครจะเอาไปขายแบบ ไลฟ์สดทีละ500 600ตัวนี่สั่งมาได้เลยตัวนี้แอโร่ค่ะ เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะอ้วนสวยจังเลย สวยมากตัวนี้เป็นแบบ เดี๋ยวให้ดูเป็นมัดย้อม นี่หายากนะ เออสเวตเตอร์ที่เป็นแบบลายมัดย้อมอย่างเงี้ย เออสวยจังเลย อ่ะ ใครอยากสั่งนะคะงานแบบนี้ไปขายแคปหน้าจอ <laughs> หลุดต่อเลยนะ <laughs> ใครได้นะแต่ลูกค้าประจำอยู่นะ
ไข่ได้
ลูกค้าประจำอยู่เขาก็เคยสั่งอยู่อ่ะ ใครจะรับนะคะงานแบบนี้ทักแชทนะคะแคปหน้าจอรีบสั่งเลยพี่โปรโมชั่นอยู่นะคะ เสื้อยืดมี 3,500 4,500 5,900 ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวแคปหน้าจอเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ